โอเค ตอนนี้นะครับเราได้มาเล่นเป็นในCJ นะครับทุกคน <laughs> ก็วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเล่นอะไรดีก็เป็นเกมที่เล่น โอ้ยเชี่ย <laughs> เฮ้ย ปืน โอ้โห มาปุ๊บมึงเล่นปืนใส่กูเลย ไอ้แก๊งม่วง <laughs> โอ้โห เฮ้ย มาปุ๊บก็เป็นแก๊งม่วงยิงสาดใส่เลยว่ะ โอ้โห ยังโหดเลยนะครับ แม่ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ขี่รถตัดหน้าคนหล่อนะมึงนะมึง โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย เฮ้ยว่าแต่เดี๋ยวทำไม <laughs> เดี๋ยวว่าแต่ CJ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมึงดำจังวะ <laughs> CJ แม่งโคตรดำเลย <laughs> หำดำหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> หำมึงดำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ CJ นะ หูรถโคตรเงาเลย เฮ้ย เหนื่อยมากเลยครับ พี่ชายครับขอขึ้นรถไปหน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้เลย จะขึ้นมาก็ขึ้นมาเลย คุณอย่าเพิ่งหนีดิอย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวไปด้วยเฮ้ยขอให้แช่งแม่งติดไฟแดงเดี๋ยวขอให้เมียไม่รักเดี๋ยว ไม่มันอัดหนีเหรอมันอัดหนีเหรอนี่มันอัดหนีเหรอ <laughs> เฮ้ยรถกู เอาก็คุณทิ้งผมเองอะ ก็คุณทิ้งผมเองอะครับขอขโมยแล้วกันนะรถคันนี้นะครับ <laughs> ไหนอะอยู่ไหนเอ๊ะเขาได้ตามเรามาหรือเปล่า เอ๊ะเฮ้ยทุกคนเห็นสาวตรงนู้นป่ะเห็นสาวตรงนู้นป่ะเฮ้ย เห็นสาวเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเราเห็นคนรักกันไม่ได้เว้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ย โอ้ความรักโอ้นี่ โอ้นี่มันความรักใช่ไหม ไหนโอ้สวัสดีที่รักว่าไงคะวันนี้เธอจะพาฉันไปไหน ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะเธอจะพาฉันไปไหนหรอจะพาฉันไปเที่ยวหรือเปล่าอ๋อฉันจะพาเธอไปเที่ยวนี่แหละเธอสนใจจะไปไหนหรือเปล่า เอ้ากูยังพากไม่เสร็จเลย <laughs> โอ้มึงรีบขี่ไปเกินเดี๋ยว เกาะติดชีวิตคนรักกันนะตอนนี้เกาะติดชีวิตคนรักกันเอ้าจะเบรกก็ไม่บอกโอ้โหกำลังจะพากเลยกำลังจะพาก เอ้าเฮ้ยสวัสดีพวกจะไปไหนหรอ อ้าวซีเจ ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> ช่วงนี้สบายดีไหมซีเจ แก๊งเราเนี่ยเป็นพันธมิตรกันนะพันธมิตร ถือปืนอย่างเงี้ยไอ้ <laughs> กูไปแล้ว <laughs> กูไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้ว กูคนนึงที่ไม่อยู่กับมึงแล้ว แม่งปืนเต็มเลยพันธมิตรบ้าอะไร <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นพันธมิตรอะไรเนี่ย อุ้ยอ้าวอุ้ยขอโทษเพื่อนรถมันเบรกไม่อยู่ <laughs> เอ้ยตรงนี้มีอะไรให้ขี่บ้างเนี่ย เฮ้ยคุณตำรวจนี่อุ้ยจืดเดี๋ยวชน สวัสดีครับคุณตำรวจครับสวัสดีครับโอ้ซีเจว่าไงซีเจ ช่วงนี้คุณตำรวจไปไหนครับคุณตำรวจครับฟังผมก่อนคุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจ อุ้ยมึงกระโดดทำไมอ่ะ กูจะคุยคุณตำรวจคุณตำรวจครับ คุณตำรวจ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจไม่คุยกับกูเลยเฮ้ยคุณตำรวจฮัลโหล แม่งเดินหนีกูเลย โอเคขี่รถไปแล้วกันก็ตอนนี้ขอซิ่งก่อนแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันนะในโลก GTA san เนี่ย ว้าวว้าวอุ้ย อุ้ยนี่ อุ้ย ใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ยใครทำอะไรคนสวย เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เกงในสีขาวเหี้ยชิบหายติดคลิปนี้กูติดเหลืองแน่เลยว่ะทุกคน คลิปนี้กูติดเหลืองแน่เลย น่าจะติดเหลืองนะคลิปนี้นะ โอ้ย เฮ้ยโหรถแม่งโคตรแรงเสาไฟแตกเลย โอ้ยกระโดดอุ้ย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 มีการก่อจลาจลกันตรงนี้โอ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจครับระงับเหตุด้วยครับคุณตำรวจครับ เอ้าคุณตำรวจแม่งหนีกูไปเลยวะ เอ้าเฮ้ยตำรวจแม่งหนีทำไมวะตำรวจอะ โอ้ทำไมต้นไม้มันสีขาวแบบนี้เนี่ยว่าแต่เอารถไปซ่อมที่ไหนเนี่ย เอารถไปซ่อมที่ได้ที่ไหนนะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บโอ้ เดี๋ยวขอรถไปซ่อมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ที่ซ่อมรถมันอยู่ไหนวะทุกคน ที่ซ่อมรถมันอยู่ไหนเฮ้ยนี่เจอละเจอละตรงนี้ปะ นี่เจอที่ซ่อมรถแล้วนี่ตรงนี้คือที่ซ่อมรถ โอ้โหเอาแบบสวยๆวิ่งวิ่งวับๆเลยไหนไหนไหน เดี๋ยวขอดูหน่อยสวยอู้สีแดง สีแดงสาวชอบนะ โอ้ขี่รถเล่นขี่รถเล่นดีกว่าขี่รถเล่น <laughs> ไหนขี่รถเล่นหน่อยเซมีอะไรขี่ออด เฮ้ย ไอ้แก่หยุดหยุด เปล่านะยายไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไปหนึ่งดอกแม่ บังอาจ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 ชนบังอาจชนไงล่ะไงล่ะไม่รู้จักเจียมตัวเฮ้ยไม่รู้จักเจียมตัว แม่ อ่ะก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มี อะไรมาทำเหมือนเดิมนะครับก็เป็นคลิปที่เอามาคลายเครียดเล็กๆน้อยๆก็คือไม่มีคลิปจะลงด้วยแล้วก็หนึ่งก็คืออยากจะทำคลิปแบบแนวแบบไร้สาระแบบนี้สักหนึ่งคลิปนะครับอ่ะก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันเนาะนะครับอ่ะ บ๊ายบาย